สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนที่เรื่องของทศนิยมนะคะ ก็จะต่อจากของเมื่อวานนะคะ ในส่วนของการเตรียมความพร้อมนะคะ มาดูกันเลยวันนี้นะคะ เตรียมความพร้อมต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนี่ยเราให้แปลงเศษส่วนเป็นทศนิยมทศนิยมเป็นเศษส่วนด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีการคูณการหารนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เรามาต่อจากของเมื่อวานเลยนะคะข้อที่ 1 0.75 บวก 0.068 ลบ 0.2 อันนี้เป็นแค่การบวกกับการลบนะคะ ทีนี้พอเป็นการบวกกับการลบเนี่ยเอาง่ายๆเลยมันก็คิดเหมือนกันกับการบวกลบคูณหารระคูณปกติเลยถูกไหมคะ มีคูณทำคูณก่อน ถ้ามีบวกกับลบก็ทำบวกกับลบก่อนโดยทำจากซ้ายไปขวา แต่นี่มีแค่บวกกับลบถูกไหมเราก็ทำจากซ้ายไปขวาเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่นี้ไม่มีคูณกับมีหารนะคะ ก็ทำจากซ้ายไปขวาก็คือทำจากหน้าไปหลังนั่นเองแปลว่าขั้นที่1นะคะ เราก็ต้องเอาอะไรคะนำ 0.75 บวก 0.068 เห็นไหมขั้นแรกทำจากซ้ายไปขวา เราก็เอาตัวนี้บวกกันก่อนนะคะเราก็วางเลย 0.75 นะคะ บวกกับ 0.068 ทีนี้การบวกหรือการลบทศนิยม ประเด็นสำคัญเลยสิ่งสำคัญนะคะ ในการบวกการลบหนึ่งเลยนักเรียนต้องวางจุดทศนิยมให้ตรงกัน ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งต้องตรงกันนะคะ อย่างตัวแรกเนี่ยตัวตั้งของเรา 0.75 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งถูกไหมคะ ทีนี้มันบวกอยู่กับ 0.068 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง แต่ประเด็นสำคัญคือหนูต้องวางจุดให้ตรงกัน ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ตัวบน 0.75 ตำแหน่งที่ 3 ไม่มี ถ้าใครที่แบบแม่นแล้วก็เขียนแบบนี้เลยปกติ ถ้าใครยังไม่แม่นกลัวพลาดก็เติม 0เติม 0 ไปหลังเลข 5 1 ตัวจบนะคะ แบบนี้ ทีนี้ก็บวกปกติเลยนะคะ บวกปกติเลยเหมือนกันบวกเลขนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีถูกไหมคะข้างบนบวกอยู่กับ 8 เราก็ดึง 8 ลงมาถูกไหมคะ 5 ก็บวกกับ 6ได้ 11 ก็ทดไป 1 1 บวก 7 ก็ได้ 8 เราก็จะได้คำตอบเป็น 0.818 นี่อันนี้คือขั้นที่ 1 ต่อไป เราก็ทำต่อในขั้นที่ 2 โดยเอาคำตอบหรือผลลัพธ์ของขั้นที่ 1 นี่แหละ ไปลบกับ 0.2 เราก็จะได้เป็น 0.818 ลบ 0.2 ทีนี้ก็การลบก็เหมือนกันกับการบวกคือนักเรียนต้องวาง ทศนิยมให้ตรงกันนะคะเหมือนเดิม จุดก็อยู่ตรงกับจุดเห็นไหมตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3 0.2 ตำแหน่งที่2กับ3ไม่มีก็มันเป็น0หรือใส่ว่างๆไว้แบบนี้ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ป.6 แล้วเนาะทีนี้เราก็ลบปกติเลย8ก็ดึงลงมา1ก็ดึงลงมาทีนี้เอาอะไรเอา8ลบ2ก็เหลือ6ก็จบเนี่ยได้ ดังนั้น 0.75 บวก 0.068 ลบ 0.2 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 0.618 เราก็ตอบได้เลยตอบ 0.618 อันนี้คือข้อที่ 1 โอเคนะคะ โอเคไหมโอเคไหม โอเคก็ไปยักหน้าหนึ่งที โอเคนะคะครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะมาเอา หนังสือกันแล้วเนาะ มาน่าจะมาเอาหนังสือกันแล้วนะคะ ใครไม่เอาทีก็ค่อยมาเอานะคะ อ่ะไปต่อเลยข้อที่ 2 2.082 บวก 3.4 คูณ 7.06 อ่ะทีนี้โจทย์ข้อนี้มีทั้งการบวกและมีทั้งการคูณอ่ะทีนี้ ครูถาม อาณา ถามอาณานะคะอาณาเปิดไมค์ได้เลยครูเปิดไมค์ได้แล้วอาณาขาข้อนี้เราขั้นที่หนึ่งเราควรจะทำอะไรก่อนดีคะลูก
อืม คูณก่อนหรือเปล่า คูณก่อน
คูณก่อนเยี่ยมมากไปต่อไม่ต้องเลย คูณก่อนเก่งมากนะคะขั้นที่หนึ่งแปลว่าหนูก็ต้องทำ 3.4 ไปคูณกับอะไรก่อน 7.06 ทีนี้การคูณเหมือนเดิมเลยนะคะแต่การคูณเป็นยังไง จำเป็นต้องตั้งจุดให้เหมือนให้ตรงกันไหมครูถามก่อนใครตอบได้บ้างจำเป็นต้องตั้งจุดให้ตรงกันไหม
ไม่ต้องค่ะ
ใครพูดเบาๆจังเลยเมื่อกี้ไม่ต้องคานใครอะ พูดเสียงดังๆเลยครูจะได้รู้ว่าใครตอบจะได้แบบเอ้ยเด็กคนนี้จะได้จำได้อะไรแบบเนี้ย
ต้องต้องต้อง
อ่ะ
ต้องต้อง
อะไร ตกลงเนี่ย 3.4 เนี่ยเราควรจะวาง3ให้ตรงกับอะไร4ให้ตรงกับอะไร
ที่สามให้ตรงที่สองให้ตรงกับ
อย่าขีดมั่ว
สามให้ตรงกับศูนย์
เจ็ดส่วน สี่ให้ตรงกับศูนย์
อ้าวเริ่มไม่เหมือนกันแล้วนะเมื่อกี้กูได้ยินอะไรแวบๆไม่เหมือนกันนะ ตกลงเนี่ย
เอาสามให้ตรงกับศูนย์สี่ให้ตรงกับหก
3ให้ตรงกับ แล้วมีใครบอกว่าแบบอื่นเมื่อกี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี การคูณนะคะไม่จำเป็นต้องวางจุดทศนิยมให้ตรงกันไม่เหมือนกับการบวกกับการลบการคูณเนี่ยเราคูณปกติเลยเหมือนการคูณตัวเลขนะคะเหมือนการคูณตัวเลขคือหนึ่งเอาง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปดูทศนิยมอ่ะไม่ต้องไปดูจุดมันเนี่ยไม่ต้องไปดูเราคิดซะว่าเราเอา706อ่ะคูณอยู่กับ34อ่ะจบแค่นั้น เราคิดแบบนี้ก่อนนะคะฉะนั้นเวลาวางเนี่ยวางตั้งเนี่ยตั้งคูณไม่จำเป็นว่า3ต้องตรงกับ7จุดต้องตรงกับจุดและ4ต้องตรงกับ0อันนั้นไม่จำเป็นนะคะ ไม่ใช่การบวกการลบการคูณเขียนการคูณปกติเลยนะคะปกติเลยเหมือนการคูณเลขปกตินะคะ ทีนี้เราก็คูณ คำตอบมาแล้ว เราก็คูณปกติเลย706คูณ34อ่ะสมมติคูณแบบนี้อ่ะครูให้เวลาคูณ1 นาทีเดี๋ยวครูถาม มีคนได้แล้วมีคนได้แล้วนะคะมีคนได้แล้ว มีคนได้แล้วโอเคนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูสุ่มถามเลย ในเมื่อมีคนได้แล้วครูขอถาม
เด็กชายนิติพจน์
เดี๋ยวแกมีที่พูดอีกแล้ว เดี๋ยวที่พูดเดี๋ยวคนอื่นตอบก่อนเอาคนที่ไม่ค่อยได้พูดบ้าง
อยากตาม็
ขอเป น
เป็น
หาอยู่ S เด็กชาย S ค่ะ
ยังคิดไม่เสร็จครับ
ยังคิดไม่เสร็จครับ ยังคิดไม่เสร็จ ยังคิดไม่เสร็จนะ คิดไม่เสร็จเอาคนเดินกลุ่มใหม่เอามิ้งค่ะมิ้งมิ้ง อยู่ใกล้ๆกันมิ้งค่ะมิ้ง ได้อะไรเอ่ย
24.004
24.004ไหนใครได้แตกต่างจากมิ้งหรือใครได้เหมือนมิ้งบ้าง
ถั่วต้ม
ได้เหมือนได้เหมือน
ได้เหมือน
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันเหรอ
ได้เหมือน
ไม่เหมือน
ใช่แล้ว
ฟิล์มค่ะ
ได้เหมือนทุกคนเลยใช่ไหมมีใครต่างบ้าง มีไหมมีคนต่างไหม ไม่มีไม่มีกันไปดูเฉลย ไปดู 7.06 คูณ 3.4 ขั้นแรก โอ้ไม่มา ขั้นแรกเหมือนเดิมเลยหนูเอา 4 ไปคูณก่อนถูกไหมคูณจากหลังเหมือนเดิมคูณเลขปกติเลยนี่4 คูณ 6 24ทั้ง4ลด2 4 0 0ดึง2ลงมา4 7 28จบเห็นไหมใส่จุลยม ทีนี้วาง0ใส่0ก่อน ใส่0ก็3ไปคูณก็จะได้ 21.180 จากนั้นก็เอา 2.824 บวกกับตรงนี้กูลืมเครื่องหมายบวก นี่ตรงนี้บวกกัน บวกกันนะคะก็จะได้เป็น 24.004 อันนี้คือผลลัพธ์จากขั้นที่ 1 ต่อไปขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 หนูก็เอาอะไรเอ่ยนำ 2.082 ตัวนี้บวกกับใครบวกกับผลลัพธ์ของขั้นที่ 1 ก็คือ 24.004 ทีนี้เราก็บวกกันเลยนะคะบวกกันเลย เขียนบวกปกติเลยทีนี้การบวกอย่าลืมว่าต้องวางจุดทศนิยมให้ตรงกันในแต่ละตำแหน่งต้องตรงกันด้วยนะคะทีนี้ก็บวกปกติเลยนะคะ2บวก4ก็ได้6 8บวก0ก็8 0บวก0ก็0ใส่จุด4บวก2ก็เป็น6ทีนี้2ก็ดึงลงมาเราก็จะได้เป็น 26.086 ค่ะดังนั้น 2.082 บวก 3.4 คูณ 7.06 เท่ากับ 26.086 ก็ตอบได้เลย 26.086 คือคำตอบนะคะเดี๋ยวให้ลองอีกสักข้อ ไม่ข้อแหละหลายข้อเลย เดี๋ยวสักข้อก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวครูจะไปโจทย์ปัญหาด้วยนะคะ เดี๋ยวครูเขียนโจทย์ให้แป๊บหนึ่งลองง่ายๆก่อนเนาะ เอาข้อนี้ดีกว่า 5.81 หารด้วย 7 คูณ 400เอาข้อนี้เป็นหารและเป็นคูณเป็นหารและเป็นคูณ นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นขั้นตอนแบบนี้ถูกไหมเป็นขั้นตอนแบบนี้ ขั้นที่ 1และขั้นที่ 2ถามใครดีขั้นที่ 1ควรทำอะไรก่อนเซนตี้เลยเซนตี้เลยเห็นเซนตี้อยู่พอดีเลย ขั้นที่ 1เอาอะไรไปทำต่ออะไรก่อน
ครูครับฝนตกไหม
ตกหนักมากเลยค่ะลูกเซนตี้เอาอะไรไปทำก่อนลูก
หารก่อนค่ะ
เยี่ยมมากตามหารก่อนนะคะครูให้เวลาทุกคนคิดข้อนี้2 นาทีนะคะตอนนี้เวลาดูนาฬิกาก่อน9:15 น.เดี๋ยว17นะคะครูสุ่มถามครูให้เวลาหนูทำก่อนนะคะ เมื่อกี้เพื่อนบอกไปแล้วนะคะว่าทำหารก่อนนะคะ ใครหารไม่เป็นใครยังหารไม่ได้นะคะเดี๋ยว มาดูกันแต่ครูเกริ่นให้ก่อนนิดเดียวว่าหารปกติเลยเหมือนกัน ที่เราหาร จำนวนเต็มนะคะหารปกติเลยลูก มีคนเสร็จแล้วนะคะมีคนเสร็จแล้ว โอเค9:17 น.แล้วเวลาเดินเร็วมากนะคะ เสร็จหรือยังไม่รู้เสร็จหรือยัง เสร็จกันหรือยังคะ ห้ามเขียนใครเขียนเดี๋ยวครูทุบเลยตอนเดียวอย่าเพิ่งเขียนเสร็จหรือยัง มีใครไม่เสร็จบ้าง
ผมเสร็จแล้ว
แล้วคุณให้ครูเปิดไมค์เนี่ยคุณมีอะไรจะถามเหรอคะ
ทำหารอย่างเดียวหรือว่าทั้งหารทั้งคูณเหรอครับ
ทำตังโก้เลย แค่บอกเฉยๆโอเคเยี่ยมมากแค่บอกเฉยๆว่าขั้นที่หนึ่งทำอะไรแต่ทำทั้งข้อนั่นแหละโอเคเสร็จแล้วนะข้อนี้ครูขอถามทีละขั้นตอนก่อนนะครูถามขั้นตอนแรกก่อนก็คือขั้นที่หนึ่ง
โอเคเสร็จแล้วทั้งนั้น
5.81 หารด้วย7ได้เท่าไหร่คุณวรกัญญา ผมชื่อแล้วนี่ตอนนี้ อยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่ว่า
0.83ค่ะ
เพื่อนอยู่ ได้เท่าไหร่นะลูกครูไม่ก็ได้ยิน
0.83ค่ะ
เยี่ยมมากเก่งมากอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะครูเขียนก่อนขั้นตอนที่หนึ่งของเพื่อนก็คือตรงนี้นะคะได้ 0.83 จากนั้นเราก็นำ 0.83 ไปคูณกับ 400 คูณต่อไปก็คือคุณพฤษภา คุณพฤษภา คำตอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ลูก
332ค่ะ332
332ก็คือ332ใครเขียนอย่างนั้นเนี่ย ชอบจริงๆเลยชอบเขียนเนี่ย ใครตอบได้เท่าเพื่อนบ้างใครตอบ332บ้าง
ผมครับผมตอบ
เยี่ยมถูกทุกคนไหมถูกทุกคนไหม
อยู่ค่ะ
ถูกค่ะ
ค่ะ
ถูกครับ
เก่งมากเก่งมากข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ332นะคะไปต่ออีกสักหนึ่งข้อ
โอเค
ไปต่อไปต่อ ข้อนี้ดีกว่า12หารด้วย8เอาง่ายๆเลยนี่เห็นไหมง่ายๆเลย ลบ 0.753ข้อนี้ไม่เกินอะไรให้นะคะให้ทำเองให้เวลา2 นาทีเหมือนเดิมพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะปิดไมค์ก่อน ทำเลย12หารด้วย8ลบ 0.753 2 นาที ตอนนี้ 9:20 นะคะเดี๋ยว 9:22 ครูจะสุ่มถาม มีคนเสร็จแล้วนะคะมีคนเสร็จแล้ว ไม่มีใครจิ้มเครื่องคิดเลขนะไม่โกงครูนะไม่ใช่แอบจิ้มเครื่องคิดเลขนะ ใครไม่เสร็จไม่ทันเนี่ยบอกได้นะ เสร็จแล้วนะคะ22พอดีเลยนะคะ มามีใครไม่เสร็จบ้างคะลูก มีไหมเอ่ย ที่ยกมือนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม เปิดไมค์ให้แล้วนะ เปิดไมค์ให้แล้วนะคะมาถ้างั้นครูสุ่มถามเลย อันแรกนะคะ12ครูถามก่อนข้อนี้เราควรจะทำอะไรเป็นขั้นตอนแรกคะใครตอบได้บ้าง
ผ่านครับ
หาร
ทำหารก่อนถูกไหมคะเราก็เอาอะไรคะขั้นที่หนึ่งเอา12หารด้วย8 12หารด้วย8ได้เท่าไหร่คะคุณใจเกเรียค่ะ คุณที่ตั้งชื่อว่าใจเกเรียค่ะกรุณาตอบด้วยค่ะ12หารด้วย8ได้อะไรคะลูก ไม่อยู่เหรอคะ
1.5ค่ะ
1.5 เยี่ยมมากเก่งมาก 1.5 นะคะ ต่อไปขั้นที่2หนูก็เอาอะไรเอ่ยเอา 1.5 ไปลบกับอะไร 0.753 1.5 ลบ 0.753 ถามมาร์คค่ะ มาร์คห้อง2ค่ะตอบเท่าไหร่เอ่ย
ยังคิดไม่เสร็จครับ
ยังคิดไม่เสร็จค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ถามต่อไปคิมค่ะคิม
<laughs>
แป๊บนึงครับกำลัง ผมค้นไปตรงไหนแล้วนะ
กำลังเปิดโพยอยู่ค่ะกำลังหาโพยอยู่
83ครับ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยิน
0.853หรือเปล่าครับ
0.853 หรือเปล่าครับหรือเปล่าเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนบอกกิมหน่อยว่าใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ใช่เพื่อนบอกยังไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเอาใหม่นะคะเอาใหม่
ไม่ใช่
ถาม เจ้าขุนกับเจ้าขุน
ครับ
ตอบเท่าไหร่เอ่ย
ตอบ 0.747
เอ้ยยาถูกไหมเพื่อน
ถูก
ถูก
0.747 โอเคเก่งมากนี่คือคำตอบนะคะข้อนี้ไหนใครถูกบ้าง เยี่ยมมากนะคะคนที่ถูกยกมือแล้วนะคะเก่งมาก เยี่ยมมากนะคะอันนี้คือการผลลัพธ์เนาะเป็นบวกลบคูณหารปะปนกันไปนะคะแต่สิ่งสำคัญที่นักเรียนอย่าลืมเลยนะคะเวลาเป็นแบบนี้นะคะ1ถ้ามีวงเล็บทำในวงเล็บ2ถ้ามีคูณกับหารทำคูณกับหารก่อนนะคะ3ถ้าบวกกับลบก็ทำบวกลบก่อนโดยทำจากทางซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะ ต่อไป ไปต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะต่อไป นี่เลย อ่ะมาดูโจทย์ปัญหากัน เขาบอกว่าฟ้าซื้อไข่ไก่1แผงราคา118 บาท 50 สตางค์ ถ้าไข่ไก่1แผงมี30ฟอง ถามว่าไข่ไก่ราคาฟองละกี่บาทถามราคากันนะคะว่าฟองละกี่บาท อันขอกลุ่มถามก่อน ถามใครดีเอ่ย ใครอยากตอบบ้างใครอยากตอบบ้าง ใครอยากตอบบ้างข้อนี้
ไม่มี
ใคร
อยากตอบ
พี่ตองเดี๋ยวใจเย็นพี่ตองอ่ะเดี๋ยวก่อน
เอ้า
ให้คนอื่นก่อนพี่ตองเนี่ย
ไม่จะตอบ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 
ตอบทุกวันตอบทั้งวัน ตอบอยู่นั่นเลย อ่ะ
ไข่ไก่ราคากี่ฟอง
ขี้เกียจตอบ
พี่เก็บตอบ
ขี้เกียจตอบ
<laughs> มีด้วยเหรอ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากเลย
มีด้วยเหรอ ฮะ
ตอบ 3.95
อ่ะถามลาเต้ถามลาเต้ถามลาเต้นะคะครูอยากทราบว่าข้อนี้เนี่ยเรา
3.9
ต้องการหา ราคาถูกไหมราคาไข่ไก่เนี่ยราคาฟองละกี่บาททำยังไงดีอะหายังไงดีเอาอะไรไปทำกับอะไรดีเอ่ย ลาเต้ตอบครูดูซิ เอาช้าไม่เอาถ้างั้นเดี๋ยวเวลาหมดใครอยากตอบข้อนี้อะครูให้ตอบแล้วครูไม่เล่นแล้วเร็วๆ
3.95
ฉันไม่ได้ถาม
3.95
ฉันไม่ได้ถามคำตอบเปตองฉันถามว่ามีวิธีขั้นตอนเนี่ยในการคิดเนี่ยยังไงเอาอะไรไปทำกับอะไรเพื่อให้ได้ราคาของไก่ไก่เนี่ย
อ๋อ ผมนึกว่าครูถามคำตอบ
เอา 118
50 หาร
50 หาร30
มาหาร30
นี่คือสิ่งที่ต้องการขอบคุณค่ะไม่ใช่หาคำตอบไม่เอาคำตอบก่อนใจเย็นไม่ต้องเขียน
อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลยปะไม่รู้เรื่องเลยเปตองเนี่ย
เดี๋ยวเปตองนี่รีบอีกตายอ่ะ ลบออกไปนะคะมาดูขั้นตอน ในแต่ละอันวิธีทำให้ก่อนเลยนะคะไข่ไก่หนึ่งแผงราคา118 บาท 50 สตางค์ไข่ ไก่หนึ่งแผงมี30 ฟองนะคะดังนั้นเราจะหาราคา ฟองละเท่าไหร่เราก็เอา118นะคะ.50เนี่ยหารด้วย30เราก็จะได้นะคะราคา1ฟองก็คือ3 บาท 95 สตางค์ตอบจบ3 บาท 95 สตางค์ เก่งมากเมื่อกี้คนที่ตอบถูกนะคะ อันนี้คือโจทย์เล็กๆน้อยๆเข้าใจไหมนี้ ถูกไหมแล้วนะเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ใจ
ใจโอเคใจก็คือใจนะอ่ะทีนี้ไปดูการบ้านวันนี้ สำหรับ วันนี้นะคะครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ 3.1 3.1 เล่มนี้นะ มาเอาแล้วใช่ไหมมาเอากลับไปแล้วใช่ไหม เล่มนี้นะคะ หนังสือแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะหน้าที่ 88 ถึง 91 นะคะถ้าใครตั้งใจเรียนตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้เนี่ยทำได้แน่นอนนะคะเราก็ลองทำกันแล้วหลายข้อด้วยนะคะตั้งแต่หน้านี้เลยนะคะ นี่เลย 3.1 นะคะหน้า 88 ถึง 91 นะคะมีอยู่ด้วยกัน 4 หน้านะคะเรียนมา 2 วันแล้วนะคะเมื่อวานเนี่ยก็เอาโจทย์อย่างนี้แหละมาให้นักเรียนทำแล้วบางข้อนะคะวันนี้ถ้าใครเห็นใครเปิดหนังสือไปเรียนพร้อมๆกับครูเนี่ย ก็จะเห็นเลยทันทีว่ามีบางข้อที่ครูให้นักเรียนทำแล้วด้วยนะคะโอเคอ่ะอย่าลืมการบ้านนะคะอันนี้คือการบ้านย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะแบบฝึกหัด 3.1 หน้า 88 ถึง 91 นะคะอันนี้คือการบ้านของเราในวันนี้นะคะทีนี้นะคะถ้านักเรียนคนใดสนใจที่อยากจะส่งการบ้านนะคะส่งแบบฝึกหัดเนี่ย ผ่านระบบสกูลไบรท์นะคะก็สามารถส่งได้เข้าไปดูได้เลยนะคะครูสร้าง ให้แล้วนะคะที่เป็นหัวข้อในการส่งการบ้านของแต่ละครั้งนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้ถ้าใครอยากจะส่งแต่ถ้าว่าไม่สะดวกในการถ่ายรูปเพราะว่ามันหลายหน้าและหลายข้อในแต่ละแบบฝึกหัดเนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องส่งก็ได้นะคะในสกุลไบต์ถ้าแบบไม่สะดวกทำก็ค่อยไว้มาส่งตอนเปิดเทอมที่ครูทีเดียวเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าใครอยากส่งก็ส่งได้นะคะเพราะว่าครูก็เปิดช่องทางให้นักเรียนส่งได้แล้วนะคะอันนี้ถ้าใครอยากจะส่งนะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกในการถ่ายรูปเยอะๆก็ไม่เป็นไรก็ส่งเปิดเทอมได้โอเคไหม โอเคนะ